จะแอบกระซิบนะครับ ร้านน้ำยาปูครูนพเนี่ย เจ้าของร้านตัวจริงอ่ะเป็นศิลปิน
บอกก่อนร้านผมอะไม่ใช่ร้านขนมจีน มันเป็นร้านน้ำยาปูไม่มีน้ำยาอื่นปอเปี๊ยะปูเริ่มต้นจากความที่เราทำไม่เป็น ลูกค้าต้องสั่งทุกโต๊ะเลย เพราะว่ากัดไปแล้วมันไม่มีอะไรเลย
นี่เนื้อปูล้วนๆเลยนี่ ปูแท้ๆ สวัสดีครับ วันนี้ชิมตามคุณชายอยู่ที่ร้านน้ำยาปูครูนพที่อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีนะครับ อันนี้ มันเป็นร้าน จะลับก็ไม่ลับ แต่แลแน่นอนนะฮะเพราะเขาสดใหม่ น้ำยาปูกั้ง วันนี้แต่อยากกินมากเลยคุณชายชี้เป้านะครับปอเปี๊ยะปูที่แบบว่า fresh สุดๆ fresh ยังไง เดี๋ยวเราตามไปชิมกันนะครับ จะแอบกระซิบนะครับ ร้านน้ำยาปูครูนพเนี่ย เจ้าของร้านตัวจริงอ่ะเป็นศิลปินสุดหล่อ น้องเขาเป็นศิลปินวงคาราเมลนะครับทำไมตั้งชื่อนี้
กัน ผมรู้สึกว่ามันคล้องจองกับคำว่าปู ครูกับปู ก็คือน้ำยาปูครูนพผมรู้สึกว่ามันจำง่าย
เออ ครู
บอกก่อนร้านผมอะไม่ใช่ร้านขนมจีน
อืม
มันเป็นร้านน้ำยาปู ไม่มีน้ำยาอื่น ลูกค้าหลายหลายคนมาถามว่ามีน้ำยาป่าไหมมีน้ำยา
อืม อ่า
อะไรแบบน้ำยาถั่วไหมไม่มีคือร้านผมเป็นร้านน้ำยาปู
น้ำยาปู
แล้วก็มีอะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับปู
อืม
เช่นปอเปี๊ยะปูกะเพราปู
อืม อืม
แล้วหลังๆก็เริ่มแบบว่าเป็นแบบมีข้าวขยำกันปู
อืม
กรรเชียงปูคั่วพริกเกลือหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือก็เป็นกะเพรากั้งเนี่ยก็อยู่ใน base นี้ หลักๆ แล้วก็ signature ก็ น้ำยาปูอยู่แล้ว
น้ำยาปูอยู่แล้ว
น้ำยาปูนะครับ แล้วก็ ข้าวขยำนี่ ออกดีมากข้าวขยำ
อืม
แล้วก็กรรเชียงปูคั่วพริกเกลือ
ข้าวขยำนี่ไม่เชิงยำถูกไหมมันเป็น เหมือนคลุก
มันคลุก มันต้องขยำนะครับ มันก็จะมีกรรเชียงปูมีไข่ปูมีหัวหอมมีมะม่วงมีอะไรเงี้ยครับ แล้วก็
อืม
เป็นน้ำจิ้ม ถ้าเป็นแบบภาษากรุงเทพก็เรียกซีฟู้ด
ซีฟู้ด
ถ้าเป็นเมืองจันทบุรีก็เป็นพริกเกลือ
เออ เนี่ยพริกเกลือพริกเกลือ
นะประมาณนั้นประมาณนั้น พริกเกลือก็ตักพริกเกลือราดแล้วก็ขยำขยำแล้วก็ทานเหมือนอารมณ์ที่กินเขาเรียกอะไรข้าวแมวอะที่ใช้ปลาทูอ่ะ
อ่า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 
แต่นี้เราก็แค่เปลี่ยนมาเป็นปู
เป็นเปลือปู
อารมณ์นั้น
อืม แล้วยังมีเห็น มีกั้งด้วย
มีกั้งครับอะไรอะไรที่มันใกล้เคียงกับปูผมก็เอา
อืม
มาใช้มันอย่างเช่นกะเพรากั้ง
อ่าอ่า
อ่าฮะกั้งคั่วพริกเกลือก็ได้ทำได้หมด แล้วก็ตอนนี้มีเมนูใหม่ก็คือเป็นน้ำยาเจ้าสมุทร
อ่าอ่า
น้ำยาเจ้าสมุทรผมก็จะอะไรที่มันแบบ เป็นอาหารทะเลที่แบบว่าพรีเมียม
ที่แบบเด่นเด่น
ใช่ครับก็จะนำมาใส่ในจานนี้
พรีเมียม
อย่างเช่นไข่ปลาเรียวเซียวไข่ปูกั้งแล้วก็กุ้งแชบ๊วย
อืม อืม ไอเนี่ยน่ากินนะ
ปอเปี๊ยะปู
เออปอเปี๊ยะปู
ปอเปี๊ยะปูเริ่มต้นจากความที่เราทำไม่เป็น เมนูนี้เริ่มต้นจากทำที่ทำไม่เป็น
<laughs> เราทำไม่เป็น โอ้
เพราะอะไรรู้ไหมพี่ <laughs> ก็คือปอเปี๊ยะเนี่ยเวลาพี่ทำปอเปี๊ยะมันต้องใส่นู่นใส่นี่ใส่นู่นใส่นี่ใช่ไหมผมทำไม่เป็น
เครื่องมันเยอะเครื่องมันเยอะ
ผมทำไม่เป็น
ไส้
ผมก็เลยเอาปู มาห่อกับปูสดๆเนี่ย แล้วก็มาห่อกับแผ่นปอเปี๊ยะแล้วก็ทอดเลย
อันนี้กลายเป็น
มันก็เลยเป็น
ดี
signature ที่แบบลูกค้าต้องสั่งทุกโต๊ะเลย เพราะว่ากัดไปแล้วมันไม่มีอะไรเลย
คือใช้ความดี
มันมีแต่ปู ใช้ความสดใช่ใช่ใช่ชูของมัน100%เลย
ของวัตถุดิบ อืม
ชูความเป็นปู100%เลย
อืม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 
ประมาณนั้น
ทุกเมนูนี่
เริ่มต้นด้วยตัวเองหมด
คิด คิดเองหมดเลย
ใช่ครับ เริ่มจากตอนช่วงโควิด เริ่มตอนที่เป็นโควิดที่เป็นโควิดแบบที่มันเป็น full โควิดตอนที่โควิดมันทุกอย่างมันต้องปิดหมดอะครับ
อืม อืม
ผมก็เลยกลับมาจากกรุงเทพ
อืม
กลับมาอยู่ที่จันทร์แล้วก็เลยแบบว่ามานอนเล่น มานอนอยู่ที่บ้านโดยที่แบบไม่มีงานทำเพราะทุกอย่างมันล็อกเอาท์ใช่ไหมครับตอนนั้นฉะนั้นล็อกเอาท์หมดเลย
อืมอืมอืม คือทำอะไรไม่ได้เลย
ใช่ใช่ แล้วผมก็แฟนผมอะครับเขา ส่งคลิปมาหนึ่งคลิปเป็นคลิปพี่กอล์ฟ Fucking Hero อะ ขายหมูปิ้งใช่ถูกต้องครับ
ขายหมูปิ้ง แรงบันดาลใจนะคลิปนี้
ผมก็เปิดตื่นขึ้นมา แล้วผมแม่งก็เปิดไล่อ่าน
เออ
เราก็มานั่งถามตัวเองว่าแล้วกูจะมานอนอย่างนี้ทำไมวะ
เออเออเออ
หาอะไรทำดีกว่า
เออ
ซึ่งกูทำน้ำยาปูอร่อยดีกว่า เออ อะไรประมาณนั้น
เออเออ
เออแบบ ทำน้ำยาปูเราก็กินไปแล้วแม่งทั่วประเทศเลยดีกว่า เราชิมมาแล้วหมดแล้วอะไรเงี้ย
อืม
วันนั้นน่ะผมก็เลยไปที่ทะเล
อืม
ไปหาซื้อพวกวัตถุดิบไปหาซื้อปูสดๆที่เขานั่งแกะ
อืมอืมอืม ครับ
แล้วในระหว่างที่ผมซื้อในระหว่างที่มีคุณป้านั่งแกะปู ผมก็ไปถ่ายคลิป คุณป้าขอถ่ายคลิปหน่อยครับ ผมซื้อมาระหว่างที่ผมกำลังเคี่ยวพริกแกงกำลังเทกะทิเนี้ยผมก็ถ่ายวิดีโอไว้ถ่ายไว้เคี่ยว
ถ่ายไปด้วย
ตอนเทปูผมก็ถ่ายไว้ ถ่ายตอนเทปูแชะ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 แล้วผมก็นำรูปพวกนั้นนะครับ ไปโพสต์ลง Facebook
อืม
แล้วมันก็มีบอกว่าเฮ้ย พี่ป๋อมน้ำยาปูน่ากินมากเลยอะขายหรือเปล่า ผมก็โพสต์ขาย
อืมอืม
โพสต์ขายแล้วมันก็มีคนมาสั่งหนึ่งชุดส่งที่นี่ตอนนั้นก็ใส่แมสนึกออกไหมช่วงโควิดอะใส่แมสขับรถส่ง ก็เริ่มแบบจากแบบวันละ3ชุด2ชุด5ชุด เพิ่มไปเรื่อยๆจนตอนหลังเริ่ม
ตอนนั้นขายชุดละเท่าไหร่
250เป็นชุด
อืม
ชุดทาน
ชุดเต็มเต็มนี่เลยนะอ่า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 
3 ถึง 4 ท่าน 250 ใช่เพราะว่าช่วงนั้นคือคนไม่ได้ออกไปไหนพี่ร้านข้าวบางร้านปิด
ไม่ได้ออกไปไหน เออ
อะไรห้ามนั่ง ผมก็เลยใส่แมสขับรถส่ง
อ่า
ก็เริ่มแบบหลังๆขายดีพี่คนมาทักในเฟซแบบบวกหนึ่งบวกหนึ่งแบบหนึ่งชุดหนึ่งชุดหนึ่งชุดสองชุดสามชุดจนหลังเริ่มแบบ
อืม
กำหนดละ50ชุดต่อวัน เอาแค่นั้น
เอา limit มี limit
เอา limit <laughs> ไม่เกิน50ชุดต่อวัน แล้วก็ขายตอนนั้นมาประมาณสักปีหนึ่งปีหนึ่งเต็มๆเลย
อืม
แล้วเสียงตอบรับจากลูกค้าเขาบอกว่ามันเขาเรียกอะไรอ่ะ มันเหมือนการตลาดแบบปากต่อปากอ่ะ
อืมอืมอืม
เขาก็เริ่มขยายฐานลูกค้าให้กับเราเองอ่ะเขาก็บอกปากต่อปากว่ามันอร่อยหรือว่าโพสต์เฟซนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีลูกค้าเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ
อืมอืม
ก็เลยมานั่งนั่งถามแม่ ว่าเราลองเปิดร้านไหมเพราะว่าหน้าบ้านเราก็มีที่เมื่อก่อนตรงนี้เป็นที่โล่งๆครับเป็น ลองทำร้านเล็กๆแล้วบวกกับด้วยตอนนั้นคุณแม่เกษียณมาใหม่ๆแล้วคุณแม่ก็แบบ เหงานั่งอยู่กับบ้านเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยบอกว่าอ่ะ ไหนๆก็ถ้าทำร้านผมก็เลยแบบทำเป็นร้านแบบเป็น ผมจินตนาการว่าผมทำเป็นโรงเรียนให้แม่ลองสังเกตรั้วเนี่ยผมจะเอาไม้โรงเรียนเก่าๆมาทำเหมือนแบบเป็นตัวร้านอะไรเงี้ยผมก็เนรมิตเหมือนว่า ผมสร้างโรงเรียนให้แม่ได้นั่งอยู่หน้าร้านใช่ให้แม่ได้นั่งหน้าร้านเพื่อแบบคอยรับลูกค้าคอยอะไรอย่างเงี้ยฮะประมาณนั้น ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของร้านน้ำยาปูคุณแล้วเราก็เริ่มจากลูกค้าที่เราเคยส่งนะครับตามบ้าน ก็เป็นลูกค้ากลุ่มแรกๆที่เขามานั่งกิน
ที่ร้าน
พอมานั่งกินแล้วเขาก็ถ่ายรูปเช็คอินให้กับเรา ถ่ายรูปเช็คอินนู่นนี่นั่นมันก็พอ Facebook มันเป็นไวรัล ปุ๊บทุกคนก็ตามมาเรื่อยๆมันก็ลูกค้าก็พัฒนาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามจำนวนปีที่เพิ่มขึ้น
วันนี้นะครับชิมตามคุณชายครับมาชิมตามคุณชายมาชิมไกลเหลือเกินครับที่ท่าใหม่ครับจันทบุรีนะฮะร้านน้ำยาปูครูนพนะครับชื่อก็น้ำยาปูอยู่แล้ว ทีเด็ดเขา signature แน่นอนน้ำยาปูดูปูเลยครับ ปูแบบก้อนๆ โทษ ชุดนี้นี่ เป็นไงนี่ มาเป็นเซตอย่างนี้นะครับ ขนมจีน3จับ3ใช่ไหม3จับครับมีผักมาเป็นตะกร้าเลยตะกร้าโบโบเลย นะ signature อย่างที่คุณชายบอก ปอเปี๊ยะปู เดี๋ยวเจอยังไง แลยังไงเดี๋ยวมาลองกัน อันนี้ยิ่งเด็ดหนัก ข้าวขยำปู ข้าวขยำปูมีอะไรบ้าง นี่ปูก้อนเพียบ นะฮะอันนี้อะไร ไข่ปู มันจะเพียบไหมอย่างเงี้ยเพียบ นี่อะไรเครื่องยำนะครับมีหอมซอย มะม่วงซอยพริกอันนี้อะไรมะปิดนะครับมะปิด เปรี้ยวแบบส้มๆเปรี้ยวแบบส้มๆ เปรี้ยวแบบจืดข้างล่างก็จะเป็นข้าวนะครับข้าวขยำ อันนี้ขอไม่ขยำนะครับเดี๋ยวมาแบ่งขยำว่าแล้วลองก่อนเลย นะครับ เดี๋ยวเราเอามาแบบเฉพาะกิจนะฮะ ไม่ต้องเผ็ดมาก เกลือพริกเกลือพริกเกลือก็คือซีฟู้ดเราเนี่ยนะฮะพริกเกลือ คนถิ่นนี้เขาเรียกพริกเกลือ เอาละครับ เห็นไหมเห็นไหมนี่ มีทั้งปูก้อน มีทั้ง ไข่ปู มันก็ปูปูแบบน้ำยาปูครู นบเอานะ หืม
Good.
เขาให้ขยำไม่ได้ขยำอ่ะ แค่คุกๆเฉยๆ ปูนี่สดดีจริงแท้แน่นอน กินแล้วอาจจะละเมอได้นะคืนนี้ ว่าปูสดเกิน บวกไข่ปูเข้าไปนี่มันเพลินมาก วัตถุดิบดีมีชัยกว่าครึ่ง เดี๋ยวนะจานนี้ ไม่น่าแพงนะปูบึ้มๆขนาดนี้ ข้าวขยำปู250เท่านั้นนะครับ250เท่านั้น แต่มาเนี่ยต้องสั่ง อร่อยจริงอ่ะ ขยำให้จบ เอา signature เขาก่อนดีกว่า แบ่ง จะได้กินหลายๆอย่าง เดี๋ยวลองก่อนว่าจี๊ดจ๊าดเปล่านะ เอาเลยลอง เข้มข้นมากเครื่องแกงนี่ถึงมากเลยอ่ะ มันละมุนละมุน กะทิหอมเครื่องแกงกลมกล่อม ยิ่งอยู่กับเนื้อปูนะยิ่งเด็ดเลย อ้าวลอง กับขนมจีนนะครับ เอานะ เข้ากันมากเลยขนมจีนน้ำยาปู ขอโทษบอกไปยังว่าไม่น่าเชื่อนะว่าเป็นฝีมือของศิลปิน หนุ่มรูปหล่อ วงคาราเมลน้องป๋อม ทุกเมนูเนี่ยน้องป๋อมคิดเองหมดเลยนะเนี่ย ไม่น่าเชื่อ จากศิลปิน กลายเป็นเชฟ แต่ศิลปินก็ยังทำอยู่นะครับน้องก็บอก เอาอะไรอีกดีอ่ะ ต่อด้วย เกี๊ยวปลายำ หรือยำเกี๊ยวปลา เกี๊ยวปลาเป็นตัวตัวนี่ยำมาแบบพริกสดหอม ผักชีใบเลื่อยผักชีฝรั่ง อ่ะลอง มะนาวแท้ๆหอม ไม่อยากจะบอก ถามหาแก้ห้วย อร่อยอร่อยครับ เกี๊ยวปลา เนื้อเกี๊ยวไส้แน่นหนึบ หอมไม่คาว เครื่องยำน้ำยำเข้มข้น รสชาติจัดจ้าน ใครมาต้องลองนี่ลองมา3อย่างแล้ว อร่อยมากฝีมือดี เอาละครับ เหลือนี้ อันนี้เดี๋ยว ปอเปี๊ยะปู อันเนี้ย น้องป๋อมบอกว่า ทำเองอีกเหมือนกันคิดเองลองชำแหละดูก่อนว่าข้างในเป็นไง ปรับ ก็ให้ ขออนุญาตใช้มือ นี่เนื้อปูล้วนๆเลยนี่ ปูแท้ๆ ปอเปี๊ยะปูล้วน130นี่ปูล้วนนี่ล้วนนี่ครึ่งอันนะเนี่ย จิ้มน้ำจิ้มบ๊วย เอานะ เสียดายหล่น บ้าปอเปี๊ยะกรอบข้างใน ไส้ปู กับน้ำจิ้มบ๊วยเข้ากันมากผสมกับความกรอบของเนื้อปอเปี๊ยะ ลงตัวลงตัว ไม่น่าเชื่อ อย่างนี้ก็ได้ เอานะ ได้ยินเสียง ท่วมเลย อันนี้เพลินมากเลยอ่ะ นี่มาหิวหิวนี่สองจานไม่น่าอยู่เนี่ยอร่อย เพลิดเพลินเจริญใจนะครับ อร่อยมากร้านน้ำยาปูครูนพนะครับ ใครผ่านมา ที่อำเภอท่าใหม่ ลองมาชิมกันได้นะครับ น้ำยาปูดี ข้าวคลุก ปูก็เด็ด ยำเกี๊ยวก็โดน ปอเปี๊ยะปู ยิ่งโดนเวอร์วังอลังการ อิ่มอร่อยกับชิมตามคุณชายนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับช่องชิมตามคุณชาย U-mass Channel นะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
ครับน้ำยาปูครูนพนะครับจันทบุรีครับผมอยู่อำเภอท่าใหม่นะครับแถววัดเขาพายแหวนนะครับใครมาเที่ยววัดเขาพายแหวนอย่าลืมมาที่นี่ด้วยนะครับผมมีน้ำยาปูนะครับเน้นๆเลยครับ นี่ฮะ แล้วก็ปอเปี๊ยะปูครับข้าวขยำปูทุกอย่าง ที่เป็นปูสดมากๆครับผมเปิดปิดนะครับ 10:30 ถึงบ่าย 3ครับผมเบอร์โทรนะครับ062-669-2969ครับที่ร้านหยุดทุกวันจันทร์นะครับหรือเข้าไปดู Google Map ที่เพจก็ได้นะครับผมเพจน้ำยาปูครูนพครับ